เอ้ย สองคน <laughs> สองคนแม่ลูก คนแม่ลูก อย่างอื่นก็เสร็จไปแล้วเหลือขนมเทียน นี่ขนมเทียน เหลือขนมเทียน กำลังห่อ ปั้นกันใหญ่เดี๋ยวขมักเขม้น คนปั้นกันมาขมิ้นแม่ยายก็ช่วยไม่ไหว โอ้ยแม่ยายเปลี่ยนไหมหนู หืโอ้ย <laughs> เงียบดีนี่ทำสองคนเงียบดีนะ ไอ้นั่นก็เล่นอะไรเนี่ย นวดแป้ง อุ้ย เยอะไหม เยอะไหม เดี๋ยวไปดูไส้ อันนี้จะเป็นไส้หวานเค็ม ด้วยถั่ว หวานด้วยเค็มด้วย อร่อย ผัดเอง แป้งมันแห้งไหมหนู
ยัง
แห้ง อู้แห้งก็แห้งก็นวด มันก็จะเป็นไส้ถั่วเขียว นับไปนับมาเหลือ100ไหมมั้ง ก็จะเป็นแป้งมันแห้งแล้วมั้งเนาะแห้งไหม เราต้องปั้นได้ เดี๋ยว ปั้นขนม ข้างหน้าก็จะมี น้ำขวด <laughs> ข้างหน้าก็จะมีน้ำขวด แก่กระหาย ยายเจ็บเอว ขนาดยืนท้ายเจ็บเอวเลย ก็จะเป็นแป้ง อันนี้ที่ปั้นแล้ว แล้วก็จะใส่น้ำมันคลุกเพราะไม่ได้เช็ดใบตองไม่มีเวลาไม่มีคนเช็ด แล้วก็จะห่อกันแบบนี้เลยคลุกน้ำมัน ติดมือแล้ว คลุกใบตอง ห่อ หนึ่งห่อพอจะได้ห่อ <laughs> บีบบีบ บีบให้มันสวยๆ ห่อน้ำใบตองอ่ะนะ
โอ้ยแยะ
ที่เอมาต้องใช้มันนี่ห่อเสร็จก็จะเป็น ใบตองตาก เก็บไปหลายวันก็จะ นั่น เช็ดแล้วแต่ว่าเช็ดสองหนสามหน เช็ดเลี่ยม นี่ก็เป็นขนม นี่ก็จะเป็นขนมเข่ง เป็นขนมเข่งนึ่งแล้ว นึ่งแล้วไม่หมดร้อยมั้ง กินน้อยหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี่จะเป็นขนมเข่ง พึ่งให้มันแห้งก่อน นี่ก็มีแค่นี้แหละ ขนมเข่ง